จังหวัดระยองเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมาย และเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ทั้งทางด้านอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว และการเกษตรกรรมครับ ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดระยอง ถ้าใครได้มาถึงแล้ว ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ กวีเอก ผู้เป็นตำนานของเมืองไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกร่ำอำเภอแกลง บนเส้นทางแกลงแหลมแม่พิมพ์ ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่านสุนทรภู่ กวีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ผู้สร้างสรรค์บทประพันธ์อันทรงคุณค่ามากมาย และกล่าวกันว่าจังหวัดระยองนั้นคือบ้านเกิดของบิดาของศิลปินเอกท่านนี้นั่นเองครับ โดยภายในสถานที่ท่องเที่ยวอนุสาวรีย์สุนทรภู่ก็จะมีรูปปั้นตัวละครต่างๆมากมายที่อยู่ในวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่ ซึ่งเรื่องที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือเรื่องพระอภัยมณี มีรูปปั้นทั้งนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร นางเงือก สุดสาคร ม้านิลมังกร ฤาษี และตัวเอกอย่างพระอภัยมณี ให้นักท่องเที่ยวได้เชยชม แล้วก็ถ่ายรูปกัน ด้วยความที่อยู่ติดทะเล ทำให้ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศโดยรอบ เย็นร่มรื่น เงียบสงบ มีบ้านไม้เรือนไทยเป็นเรือนจำลอง กุฏิบิดาสุนทรภู่ เดินเข้ามาอีกหน่อย ก็จะเจอกับตึกนิทรรศการสุนทรภู่ ซึ่งภายในจะมีประวัติกวี กลอนบทประพันธ์ วรรณกรรมต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ก็น่าเสียดายด้วยเหตุที่ว่า ปัจจุบันนี้เป็นช่วงเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถเข้าไปชมนิทรรศการของท่านสุนทรภู่ได้ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศเพียงส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์ครับ หากใครได้มาเที่ยวจังหวัดระยอง ก็อย่าลืมแวะมาท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดระยองกันนะครับ